こんにちは。私たちはKodomo IT です。私はไอรินです。
私たちはこちらマキです。
สวัสดีค่ะพบกับดอนในช่อง Kodomo IT ค่ะหนูไอริน
สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องขนม ไอทีค่ะ เนอะแม็กกี้
วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่มยุค 90 กันนะคะ ไปเริ่มรับชมกันเลย
ไปเลย นี่เราถึงช่วง
นี่เดินในช่วงแกะกล่องสุ่ม
แกะกล่อง และ
ค่ะวันนี้เราแกะกล่องสุ่มอะไรกันนะคะเนี่ย
ขนมยุค
ยุค
90
ใช่หรือเปล่านะแม่ไม่แน่ใจนะว่าขนมหรือของเล่น
90 นี่เขาอยู่ว่าขนม 90
เอาเหรอเหรอเหรอโอเคอ่ะขนม90มีเขียนมีเขียน อ๋อขนมเหรอโอเคโอเคอ๋อเขาเขียนขนมใช่ไหม
129 บาท
รวย
จะได้เยอะแค่ไหนกล่อง
เก้า
ใช่129 บาท พี่ลินระวังนะคะ
ยังไม่ได้
มันหาลองไม่
อ่า
อ๋อนี่
ให้มีทำให้ไหมอ่ะ มีก็กลัว
เวลาน้องทำหนูก็กลัวน้อง
ใช่
โอเคแล้ว
เวลาหนูทำมันก็กลัวเหมือนกัน
ดึงเลยนะ
หนึ่
3 2 1
งสองหนึ่ง
มันเหนียวข้างเนี้ย
เขาติดมาติดข้างนี้อ่ะ
โอ๊ะ
นี่
ว้าว
เอียงสิคะลูกเอียงสิว้าวอุ้ยเขาบรรจุมาอย่างดีเลยอ่ะ
ว้าวว้า ว มีสติ๊กเกอร์ด้วย
แล้วก็นี่ปิ่นโต
อันนี้คือ
เขามีเส้นๆมาให้ด้วยเนี่ยค่ะ
อ๋อการกระแทก
ปิ่นโตจิ๋ว
นี่ไงเขา
โอ้เห็นไหมล่ะแม่ว่าแล้ว แม่ว่าแล้วว่าโอ้โห อันนี้เยอะมาก
เยอะมาก เอากล่องเก็บก่อน
เดี๋ยวทีละอันนะ
คลิปที่แล้วน่ะคลิปที่แล้วคะคะคะลูก
อ้าว มาค่ะแป๊บนะคะ จำอันนี้ได้ไหมคะที่หนูเคยบอกว่าขายที่โรงเรียน
จำนี้ได้ไหมคะ
จำนี้ได้ไหมคะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวๆอีกแล้วเหรอคะเปรี้ยวๆก็คลิปที่แล้ว อันนั้นราคา50กว่าบาท50เท่าไหร่บาทนะแม่จำไม่ได้ 59 ป่ะ
ๆที่นี่ จะไม่
แต่อันเนี้ยมัน129 บาทคือเราจ่ายมากขึ้น
รีวิวไปแล้วหนึ่งสองอัน
อันนี้ก็ขายอยู่ที่โรงเรียน
เอาละคะลูก โอ้อ่ะหนึ่งสองแล้วนะสองอย่างแล้วนะ
อันนี้ก็ขายอยู่ที่โรงเรียน
สามอย่าง อ่าอันนี้อ่ะดูอันนี้
อ๋ออันนี้
อันนี้นะคะ
คือ ลูกอมโบราณ ลูกอมโบราณค่ะลูก
เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวเป็น
อ่า
อันนี้เป็นเหมือนปิ่นโตค่ะแล้วก็เหมือนจะเป็น
ยังไงทีละอย่าง
อันนี้หนูเหมือนหนูเคยกินแล้วนะคะ
ค่ะ
ที่หนูเคยบอกว่าอะไรที่มันเป็นผงโกโก้ค่ะแต่
จากครั้ง
ค่ะ
หนูบอกว่าหนูเคยกินแบบนี้ก็คืออันนี้
ยำ
อ๋อ
แบบนี้ค่ะ
ยำชานะเราจะไม่กินแบบแห้งเราจะเอาไปต้ม
โอ้ใช่
ที่โรงเรียนหนูบอกเพื่อนว่ามันไม่ดีนะกินแบบเนี้ย
เนาะ ที่เมื่อกี้คือ ซูกัสไหม
มันฝรั่งอีกแล้วหรือเปล่า
ของหนูไม่มั่นใจค่ะเพราะใส่ซองซ้ำซองอะ
แล้วพบกับมันฝรั่ง
อ๋อ
ซองซ้ำซอง
นม
เราชอบกินแบบนี้เป็นผง
อือหือ
อันนี้
ๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แน่เลย
ทีละอย่าง
อันเดียวกันแน่เลยอ่ะ
อืม
อันนี้รสสตรอเบอรี่แล้วก็รสเลมอน
เห็นข้างหลังแล้ว
คืออะไรคะ
อันนี้เพื่อนเคยแบ่งหนูที่โรงเรียนอยู่มั้ง
เป็นลูกอมนมแน่เลยใช่ไหม
อันต่อ
ใช่
อ แล้วอันนี้นี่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 
อันนี้มักกี้ชอบกินมากเลย ก็คือเป็นเหมือนเป็นผงๆอะค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมกี้
ผงโค้ก
เป็นโค้ก
อ่ะที่มือเมื่อกี้คืออะไรคะลูก
มัชเมลโล่
มัชเมลโล่
อันนี้คือ ไม่มั่นใจเหมือนจะเป็นจุ๊บจุ๊บ
โอ้โห คุ้มอ่ะ 129 บาท
ครั้งก่อนเหมือนเราได้สีเขียวไป
อ๋อฮะอ๋ออ่ะจุกกระจุก
อันนี้คืออะไรอะคะ
ช็อกโกแลตสอดไส้
เหรอคะ
ค่ะ
เยอะมาก
อ๋อ
คล้ายๆคล้ายๆกูลิโกะป๊อกกี้
อันนี้คือ
ได้เป็นผง
ไม่
ใช่ใช่
โค้ก
มั่นใจว่ามันคืออะไรนะคะ
ถั่ว
หัว
อ่ะฮะถั่วเคลือบ อันนี้คือเหมือนกันกับซองซองสีขาวใช่ อันเนี้ยมันจะเป็นสุกัส ถ้าแม่จำไม่ผิดนะ
เสียงไม่ค่อยมีเลยค่ะ คืออะไรไม่รู้
อันนั้นช็อกโกแลตค่ะช็อกโกแลตเคลือบ
นั่นไงคลิปที่แล้วเราบอกค่ะ เราบอกว่า
อ๋ออ่ะใช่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 ที่แม่บอกใช่ใช่ใช่ที่แม่บอก
อันนี้แบบบุหรี่ แต่หนูไม่เคยกิน น้องเคยกินแล้วค่ะ
อ่าอันนี้จะเป็นไอ้นี่ค่ะลูก
หมากฝรั่งปะ
หมากฝรั่งฮะใช่
จาจาโฮม คือ
หึ
โฮม
อ๋อขนมกรอบ
อ๋อ ขนมจำได้ไหมที่เราเคยรีวิวไปอะไอตัวต่อหนูยังอยู่ไว้อยู่ไอตัวต่อที่เขาแถมมายังอยู่ในนั้นอยู่เลยค่ะ
ๆเคลือบ อ๋อ อ๋อ
อันนี้เป็นจิ้มจิ้มอะค่ะ
อุ้ยเยอะมาก จ้า
จะเจอกับเจ้านี่อีกแล้ว
ปลาเส้นเหรอ
อ๋อปลาเส้นที่เราแกะกล่องสุ่ม
อันนี้ก็เคยกินไปแล้ว
อ่าฮะโอ้โหเยอะมาก
แล้วก็จะไม่
อันนี้คือ
อันนี้คือ
ผง
คุ้ม
นี่ผงอันเดียวกัน
สุดเลยเยอะ
อ๋อ
เป็นโค้ก
สุดๆเลย
เขามีสติกเกอร์ให้ด้วย
ของที่มันเมื่อกี้คืออะไรคะลูก
เหมือนหนูเคยบ่นอยากกินอันนี้แล้วอ่ะ มันหนูเคยบ่นว่าหาไม่เจออันเนี้ย
เหรอฮะ โอ้โห
อันนี้คือสติกเกอร์วินดอปะหนูอ่านถูกไหมคะวินดอ
ใช่ไหม
อือฮะวินโดร
เป็นสติกเกอร์ไม่มั่นใจว่าแถมเปล่า
อันนี้ก็หนูเคยบ่นอยากจะกินมันอยู่
อื
จริงๆ คืออันนี้ขายที่โรงเรียน
ม
อันนี้ก็ขาย อันนี้ก็ขาย
เยอะมาก
สามอย่าง
เยอะมาก
เยอะมากเริ่มจากอันนี้ก่อนนะ
เยอะมาก ปิ่นโตมันเป็นของเล่นหรือเปล่า
น่าจะเมื่อกี้ค่ะต้องโอเค
เดี๋ยวมันแกะงี้หรือเปล่ากิ๊กกิ๊กกิ๊ก
เดี๋ยว
พี่รู้แล้วว่ามันแกะไง
ดูแล้วยกขึ้นไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะผิดทั้งคู่ผิดทั้งคู่ผิดทั้งคู่ฮะ
มันต้องแกะ
หนูไม่เคยใช้
<laughs> ต้องอย่างนี้ค่ะต้องอันนี้ก่อนจริงๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
ไม่เคยใช้ปิ่นโตของจริงด้วย
ถ้าปิดตัวของจริงอ่ะหนูเคยใช้เหรอ
ไม่เคย
หนูบอกว่าไม่เคย
ไม่เคยปิดตัวของจริงปกติแล้วตรงเนี้ยมันจะพับขึ้นมาได้พอมันพับขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยฝาด้านบนเปิดได้ปุ๊บแต่อันเนี้ยมันไม่ได้โอเค ตรงนี้มันเลื่อนไม่ได้
ทีละอัน
ไม่มีอะไรอ่ะ มันคืออ๋อมันมีอ๋อมันอยู่ชั้นบน
เป็นของเล่น
จ้า
ลูกอวม
อมอ๋ออ๋อโอเคลูกอมเคลือบ
ดู
เอ็นดู เอ็นดูความเป็นปิ่นโตกระจุกกระจิก
ไม่เคยใช้ปิ่นโตของจริงเลยก็เลยพอมาเป็นของเล่นเลยไม่เป็น
เออใช่
ใช้สีม่วง เล็กมาก
อือหือ
เป็นยังไงคะ ผู้เชี่ยวชาญ
เป็นไงบ้างคะ อร่อยไหมคะ
อร่อย อร่อย
อร่อยไหม
แซ่บไหมคะ
ดูผู้เชี่ยวชาญมาก
มีของเล่อะ
อันนี้มันน่าจะเป็นเหมือนเดิมอันเดียวกันนะคะเนี่ยเป็นถุงเหมือน
ใช่ค่ะใช่
เดี๋ยวไว้ใส่ขนมเกลือ
กันเลย รูปน่ากลัวมากเลยอะ
นะ
คือแบบเป็นอันนี้คือปากแล้วก็ตาห่างกันน่ากลัว
อืม
เนี่ยมันดูน่ากลัวมากเลย คุณผู้เชี่ยวชาญอยากกินอันไหนอีกไหมคะ
แป๊บนึงค่ะก็เก็บอันนี้ก่อนค่ะ เคยเห็นเขาใช้อยู่
ปิ่นโตสมัยก่อนเนี่ยคือเวลาไปโรงเรียนนะคะ
คือเราต้องหิ้วไปแต่ตอนนี้เหมือนเราใช้เป็นเหมือนแบบเป็นกล่องข้าว
ใช่เดี๋ยวนี้ ของครับที่เป็นถ้วย พี่ลินลองชิมอันไหนดีคะที่ยังไม่เคยชิม ในเนี้ย
ให้ผู้เชี่ยวชาญพูดดีกว่าค่ะ
โอเคผู้เชี่ยวชาญอันนี้คือลูกอมโบราณนะ
คิดอะไรไม่เป็น
เคยกินบ้า จริงเหรอแม่เคยซื้อให้ลูกกินเหรอ
เพื่อนแบ่ง เพื่อนแก่
อ่ะพี่ลินแกะแม่ก็อยากทานอยู่เนี่ย
แทงไปรอบเดียวแล้วเราค่อยแกะต่อ
อืม นี่คือของเล่น
นี่ก็
มันก็เลยจะใส่ยากนิดนึง
เคยกินแล้ว
แจกนะคะแจก
แจกนะคะแจก
แจกนะคะแจก มีสีเขียวอันเดียว
อ่ะเหรอคะ ว้าว
สีเหลืองเหลืออันสุดท้ายแล้ว
เขาเรียกลูกอมโบราณทำด้วยน้ำตาล อืม มีถั่วข้างในด้วย
ก็ว่าได้กลิ่นถั่วปุ๊บแบบ
อือหือ
ปกติ original มีถั่วไหมคะ
มีฮะ
สีค่ะ
อร่อยนะ
ตอนนั้นวันเกิดเพื่อนเคยเอามาแกะ
เหรอฮะอืม
มันแข็งอ่ะ
อืมหวาน หวานหอมน้ำตาล
กะยากอ่ะ
ความจริงมีสีม่วงสีขาวอยู่นะ
มัน
อืม
ไอ้กระดาษแก้วใช่ไหมคะ
อือฮึใช่ อืม
มันกรอบมากเลย
อือฮึ อืมติดปาก ต่อไป
คุณผู้เชี่ยวชาญจะกินอีกเหรอคะ ฝาไปแล้ว
<laughs>
ปึ๊กฝาไปแล้ว ไปแล้ว
กัดฟัน อืม มันอ่ะ
อร่อย
อร่อยไหม
แต่ติดฟัน
อืม โอ้
อันนี้ก็เคยกินแล้วแต่ไม่เคยกินรสชมพู
มันคือสีส้มปะ
สีเขียว
สีส้ม
อันนี้ที่เคยกินคุกมีแจก ส่วนใหญ่แล้วเขาจะให้มาเป็นผงนะ
จริงนะส่วนใหญ่แล้วเขาจะให้มาเป็นผงอันนี้ปิดไงเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเขาให้มาเป็นผงอะค่ะ
อืม
อันนี้ก็ผงอีกอะ
ผงเหมือนกัน
นี่
อืม
อันนี้ก็ผง
อือหือ
อันนี้ก็เป็นเหมือนเรียกผงไหมก็ไม่เชิงนะมันเม็ดเม็ด
อือหือช็อกโกแลตเม็ด
ติดฟันอะ ติดเหงือกอยู่ตรงเนี้ย
<laughs> แก้วน้ำหนูสีเขียวหรือว่าสีส้ม
สีส้มค่ะ
รสครบ ต่อไป
ต่อไปอันไหนคะ
อันนี้
อืม
มันติดฟันไม่หายเลยอะติดเหงือกอยู่ตรงเนี้ย
มัชเมลโล่เคลือบช็อกโกแลต
อืม
เป็นโลกของชอบ นี่ดู ให้ผู้เชี่ยวชาญกินดีกว่าไม่ค่อยชอบมันเป็นโลกนะ มีเยลลี่ไหมในนี้
ไม่มีนะ มีอันนึงที่แม่อยากให้พี่ลินลองชิม ในกล่องเนี่ยค่ะที่เป็นสตรอเบอรี่
ไม่ต้องการค่ะ
<laughs> ทำไมล่ะคะ
กิน EP ที่แล้วไอ้รสนั้นเนี่ย โอ้โห
แกล้งพี่
ไม่อยากกินอันนี้
อือหือ อืมอร่อยไหมคะลูก สอดไส้ช็อกโกแลต โอ้โหดังกรอบเลย มันกรอบไหม
กรอบค่ะ
อืม ที่เมื่อกี้ล่ะคะลูก
ไส้เยอะกว่าแบบน่าสนใจ
อืม อันนี้ ลองแกะดูยังไม่เคยชิมอันไหนก็ลองเลยลูก
เขาให้มาแปะอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิเหมือนประมาณว่าอันไหนว้าวไหมหรือยังไง เหรอ
ไม่รู้ แล้วมันแกะตรงไหน
ไหนมาแม่ดูให้มาที่รัก เขามีอยู่นี่ไงเนี่ยเปิด Open here
เพื่อนหนูอ่ะจะชอบเอานี้ใช่ปะมาขยำขยำแล้วก็กินกัน คือไม่ต้มน้ำไม่ต้มอะไรเลย
แหม ไม่ได้ที่ท้องอืด เมื่อกี้เอ้ย มันเขาเขียนว่าเปิดอยู่ตรงเนี้ย Open ตรงเนี้ย แต่ อืม
มาแล้วบางคนเนี่ยกินแบบนี้ทุกวันด้วยนะ
เป็นไก่ผี ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันบางคนนี่กินแบบนี้
กินได้เหรอ กินอย่างนั้นได้เหรอแม่ว่ามันไม่ดีนะต่อสุขภาพ
ไม่ดี
พี่ค่ะแม่ขออีกสักขั้นไข่
คัตเตอร์ดีกว่าไม่เจาะไปเลย
โอเคคัตเตอร์ก็ได้
ระหว่างรอชิมอันนี้นะ
ครับ สวัสดีครับครับครับ
มีหลายชิ้นนึกว่าเป็นชิ้นเดียวเลย
โฟกัส
คาราเมล
อืมเหรอ
มันคืออิสคาราเมลเขา
อีกสักคาราเมล
เนี่ยเขาเขียนอยู่ว่าคาราเมล
โอเค
หนูชอบเป็นคนชอบกินคาราเมลอยู่นะ
อ่ะเหรออันนี้อ่ะ
หวานหวานดี
ได้แล้วค่ะ เมื่อกี้ต้องเอียงเพราะเมื่อกี้เจ็บฟันอยู่
เพราะว่าหนูอ่ะไอ้นี่ เพราะว่าหนูชอบกินไอติมคาราเมลแต่ไม่รู้ช่วงนี้มันไม่ค่อยไอ้นี่แล้วไงหนูกินแล้วผื่นคือตัวหนูอ่ะกินแล้วมันคันอ่ะก็เลย
อืม
ไม่ได้คาราเมลพี่กินแล้วตัวคัน
นิดนึงก็ไม่ได้เหรอ
พี่กินแล้วคันทั้งตัว
หรือว่าพินแพ้ช็อกโกแลตมากกว่าไหม
คาราเมลกินทีไรคันทุกที
อืม ไม่มีความรู้สึกคาราเมลเลย
เขาเขียนว่าคาราเมลหน้าซองอ่ะ พี่โทษอยู่ไหนอะ
ลองชิมดูได้ ไม่ชอบเหรอคะ
ไม่มีรสชาติ
อืม
ความรู้สึกหนูนะ
มีอยู่นะ
มันก็มีแค่นิดเดียว
วันนี้เราอาจจะรีวิวขนมไม่หมดนะคะ
เพราะมันเยอะมาก
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เคสเกเตไปพบกันใหม่นะคะ
ขนม
เยอะมากเลย